สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน พบกับครูต่ายกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของการบวกโดยทำให้ครบ 10 และในเรื่องของการหาผลบวกจำนวน 3 จำนวนกันนะคะ แล้วเมื่อเราทบทวนเสร็จแล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดในสมุดกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดในสมุดกันเรามาทบทวนในเรื่องของการบวกครบ 10 กันก่อนนะคะ นักเรียนดูจากคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
การบวกครบ10 0 บวก 10 เท่ากับ 10 1 บวก 9 เท่ากับ 10 2 บวก 8 เท่ากับ 10 3 บวก 7 เท่ากับ 10 4 บวก 6 เท่ากับ 10 5 บวก 5 เท่ากับ 10 6 บวก 4 เท่ากับ 10 7 บวก 3 เท่ากับ 10 8 บวก 2 เท่ากับ 10 9 บวก 1 เท่ากับ 10 10 บวก 0 เท่ากับ 10
หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปในเรื่องของการบวกครบ 10 แล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดในสมุดกันนะคะ นักเรียนหยิบสมุดคณิตศาสตร์เล่มสีน้ำเงินขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนเขียนวันที่นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม พศ 2564 หลังจากเขียนวันที่เสร็จแล้ว ขีดเส้น 1 เส้นนะคะ นักเรียนเว้น 1 และเขียนคำสั่งค่ะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ ในสมุดที่จะให้ทำแบบฝึกหัดจะเป็นเรื่องของการบวกครบ 10 4 ข้อ และในเรื่องของการบวกจำนวน 3 จำนวนอีก 4 ข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อ เขียนนามสกุล ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ